สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับรถดีอยากขายเราก็มีรถครอบครัวนะมานำเสนอนะครับ เป็นรถครอบครัวรถ คุณภาพนะครับ ขึ้นชื่อว่า Volvo นะครับ ก็คงไม่ปฏิเสธในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของคุณภาพนะ ก็เป็นรถครอบครัวครับ ห้า ประตูนะ วางของแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ รูปทรงก็ถือว่าสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะ แล้วก็ดูภูมิฐานด้วยเนาะในเรื่องของรูปลักษณ์นะครับ โอเค ก่อนจะพูดถึงทุกอย่างของรถคันนี้ ขอพูดถึงช่องของเรานิดนึงครับ ช่องของเราครับเป็นช่องที่ นะครับให้ สื่อสารให้บริการนะครับในเรื่องของ การนำเสนอรถยนต์มือสองนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ข้อที่สองครับเราหารถ พร้อมโอนได้ตามกฎหมายนะครับ จากผู้ประกอบการที่เชื่อถือได้นะครับ มีตัวตนนะโอนได้ตามกฎหมาย เงินสดไฟแนนซ์เข้ามาคุยกันนะครับ ข้อสุดท้ายครับในเรื่องของสภาพ เรารายงานรถแต่ละคันนะครับ รวมถึงรถคันนี้เรารายงานตามสภาพที่เป็นจริงนะครับ ที่เราเห็นผ่านกล้องไปพร้อมๆกันนะครับ รวมถึงข้อมูลที่ได้ได้มาจากผู้ประกอบการนะครับ ที่ให้เรามานะครับ ข้อมูลของรถนะ โอเคครับ ไม่เสียเวลาเรากลับมาที่เจ้าตัว Volvo คันนี้ คันนี้บอกแล้วว่าเป็นรถแนวครอบครัวนะครับ ผมแนะนำรถคันนี้ก่อนนะครับ รถคันนี้เป็นเจ้าตัว Volvo V หกสิบ นะครับ V หกสิบ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ Drive E Wagon นะ รถคันนี้ ห้า ประตู เป็นรถครอบครัวครับ นั่งได้ ห้า คนสบายๆนะครับ แต่ สี่ คนก็จะสบายกว่า ด้านหลังระวางของได้ด้วยนะ วางแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ มาในส่วนของสภาพด้านหน้าก่อนครับ ก่อนจะไปในมุมอื่นครับ สภาพด้านหน้ารถคันนี้มองด้วยสายตาครับ ด้านหน้าของรถคันนี้ครับ ไฟหน้านะครับ ได้เทสแล้วใช้งานได้ตามปกติ ไฟติดทุกดวงนะครับ ไฟปรับระดับ สูงต่ำนะครับ แบบออโต้ได้นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ สภาพของกันชงกันชนอยู่สภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานได้ตามปกติ มีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับ มาในส่วนของด้านข้างของรถคันนี้ครับ รถคันนี้ครับ ยางแม็ก เปลี่ยนมานะ ดูสปอร์ตเลยนะครับ เข้ากับรถคันนี้นะครับ แม็กยางนะครับ ยางที่ติดมาก็เป็นยางขอบ สิบแปด นะ ระบบเบรกของรถคันนี้หน้าหลังนะครับ สองคู่สี่ล้อนะครับ เป็นระบบเบรกแบบ ดิสเบรกนะครับ ทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับ ในส่วนของสีรถคันนี้รอบคันครับ ไม่มีขูดขีดบุบนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติเอาขับขับไปเลยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็สภาพพร้อมใช้ครับ กระจกรถคันนี้ครับ เดี๋ยวน้องอู่ต้องซูมหรือ insert รูปให้นิดนึงนะครับ สภาพกระจกมองข้างรถคันนี้มีกล้องมองข้างนะครับ ที่กระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะครับ ในส่วนของด้านบนของรถคันนี้มีสัญญาณเสาเป็นครีบฉลามให้มาด้วยนะครับ รถคันนี้ มองดูมุมหนึ่งมิติหนึ่งเป็นรถครอบครัว อีกมุมหนึ่งมิติหนึ่งดูด้านข้างเห็นไหมครับ ผมมองว่ามันมีความสปอร์ตลงตัวนะครับ ในส่วนของด้านหลังรถคันนี้ไฟเบรกนะครับ เป็นไฟเบรกแนวตั้งเป็นแถวลงมานะ ทั้งสองฝั่งนะครับ โคมไฟทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งหน้าและหลังทั้งซ้ายและขวานะครับ อยู่ในสภาพโคมไฟไม่แตกไม่ร้าวนะ ไอน้ำไม่เกาะมดไม่เข้านะครับผมแมลงสาบไม่เข้านะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนครับ มีสปอยเลอร์นะน้องอู๋เนาะ มีสปอยเลอร์แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อ่าล่างลงมาครับรถคันนี้บริเวณกันชนมี parking sensor นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ สอง จุดนะครับ แล้วก็ปลอกปลายท่อไอเสียเป็นปลายท่อไอเสียคู่นะครับ ปลอกเป็นปลอกแบบโครเมียมนะครับ ด้านหลังของรถคันนี้มีกล้องมองหลังให้มาด้วยนะครับ มีกล้องมองหลังให้มานะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้มานะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยรถคันนี้ รถคันนี้ผู้ขายครับ บอกว่ารถคันนี้เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ ภายในภายนอก ท้าพิสูจน์การันตีครับ รถคันนี้นะ ถือว่าอยู่ในสภาพเดิมๆครับ หัวนงหัวน็อตทุกอย่างเดิมนะ เดี๋ยวเรา insert ให้ดูนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้เครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สภาพภายในของรถคันนี้เบาะตอนหน้าและตอนหลังเป็นเบาะหนังนะครับ มีจอ command บริเวณตรงกลางเนาะ แล้วก็ เกียร์รถคันนี้ครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังผิวสัมผัสหนัง สภาพของ ผิวสัมผัสพวงมาลัยบอกเลยว่าสภาพใหม่กริบนะครับ รถคันนี้กระจกทุกบานเป็นกระจกไฟฟ้าเนาะ เบาะเป็นเบาะสีเบจนะครับ ตอนหน้าและตอนหลังเป็นเบาะนะครับ ด้านหลังของเบาะครับ สภาพเบาะก็อยู่ในสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพเบาะพร้อมใช้งานนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ รถคันนี้ออปชั่นเต็มๆ เป็นรุ่นท็อปสุดๆ นะ รถคันนี้ครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง กับ Volvo นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ รถคันนี้แล้วก็คอนเซปต์ของ Volvo ก็ ความปลอดภัยเนาะกับสำหรับรถเขานะครับ รถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้เทคโนโลยีสูงสุด สปอร์ตล้ำสมัยสุดไฮเทคเกียร์ออโต้ smart key นะครับ สวยครับ รถคันนี้ รถคันนี้ให้ข้อมูลในเรื่องของสเปครถนิดนึงครับ รถคันนี้ครับ สเปครถนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบเบนซินนะ ความจุเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แรงม้า หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นิวตันเมตรนะครับ รถคันนี้ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ ห้า ที่นั่งเกียร์ หก สปีดนะครับ ระบบเบรกบอกแล้วหน้าหลังเป็นดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังเลยนะครับ อ่า ถังน้ำมันรถคันนี้บรรจุตามสเปคอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ลิตรนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ ให้พละกำลังก็ถือว่าดีนะครับ ให้แรงบิดแรงม้าถือว่าใช้ได้กลางๆนะ ถือว่าเหยียบไปอ่ะสบายๆนะครับ ก็ถือว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ทุกประการนะครับ ใครมองหารถทรงนี้อยู่ในราคาที่บอกเลยว่าผมว่าไม่แพงนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนต่อเดือนนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะ แปดพันเก้าสิบ บาทนะ เครดิตดีจัดได้เต็มนะครับ เงินสดเข้ามาคุยกันนะครับ ติดต่อรถดีขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง แต่หากใครนะครับ ยังมองว่ารถคันนี้ยังไม่ใช่นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ เรายังจะมีรถคันอื่นเข้ามาเสริม มีรถคันอื่นเข้ามานำเสนออีกเรื่อยๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องอู่รวมถึงเจ้า Volvo V หกสิบ หนึ่งจุดหก เบนซิน สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ ขอลาแต่เพียงเท่านี้เราเจอกันคลิปรถยนต์มือสอง คุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ